เฝ้าระวัง Mpox ในช่วงเทศกาล Pride Month หรือเทศกาลความหลากหลายทางเพศ กรมควบคุมโรคนะครับแนะนำพี่น้องประชาชนลดการสัมผัสแผลตุ่มหนอง หรือหลีกเลี่ยงสถานที่ที่คนอยู่เป็นจำนวนมากครับ เนื่องจากเสี่ยงต่อการรับเชื้อฝีดาษวานรได้ครับ แต่โรคนี้นะครับสามารถป้องกันได้ด้วยการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง ประชาชนนะครับจะสามารถสังเกตอาการได้ หากมีประวัติการใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคฝีดาษวานร หรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยสงสัยนะครับ หรือผู้ป่วยโรคฝีดาษวานร สอง ทำความสะอาดห้องหรือใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรครับ สาม ผู้ที่เคยดูแลผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรขณะป่วย ให้สังเกตอาการอย่างต่อเนื่องภายหลัง ยี่สิบเอ็ด วันครับ หากมีไข้ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ต่อมน้ำเหลืองหลังหูโตนะครับ มีตุ่มหนองขึ้นบริเวณตามร่างกาย อวัยวะเพศ รวมถึงบริเวณทวารหนักนะครับ หรือบริเวณรอบๆนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์และแจ้งประวัติความเสี่ยงให้แพทย์ทราบ เพื่อประกอบการวินิจฉัยอาการของโรคครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า หรือสัมผัสชนิดใกล้ชิดนะครับ กับผู้ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ โดยสามารถติดตามข่าวสารโรคและภัยสุขภาพได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคโดยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี